สับปะรดไม่ใช่แค่อร่อยนะคะช่วยย่อยอาหาร
ทำคลิปผักผลไม้พูดได้แบบนี้
ลดท้องอืดเสริมภูมิคุ้มกัน กินง่ายสุขภาพดีได้ทุกวัน ฟักทองมีเบต้าแคโรทีนสูง บำรุงสายตาเสริมภูมิคุ้มกัน ใยอาหารเยอะ ช่วยขับถ่ายอิ่มนานแถมดีต่อหัวใจด้วยนะคะ
มาดูวิธีทำค่ะ
ก่อนอื่นให้แตะเข้าไปใน Gemini จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่าสร้างรูปภาพ และมองดูตรงคำว่าอธิบายรูปภาพของคุณ ให้เพื่อนๆป้อนพร้อมป้อนคำสั่งลงไปตรงนี้ค่ะ เพื่อให้ AI สร้างรูปภาพให้เรา หลังจากที่ป้อนพร้อมป้อนคำสั่งเสร็จแล้วแตะส่งตรงนี้ค่ะ และรอการประมวลผลได้เลย หลังจากที่ระบบประมวลผลเสร็จแล้วแตะบันทึกรูปภาพเก็บลงเครื่องของเราก่อน บันทึกรูปภาพเสร็จแล้วกดออกจากหน้านี้ได้เลย จากนั้นแตะเข้าไปในแอป Grok ค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนยังไม่มีสามารถไปโหลดได้ใน Play Store จากนั้นแตะเข้าไปได้เลย จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่าสร้างวิดีโอ และมองดูตรงคำว่าทำให้รูปภาพของคุณเคลื่อนไหว แตะเข้าไปตรงคำว่าดูทั้งหมด และแตะเลือกรูปภาพที่เราเตรียมไว้ค่ะ เลือกได้แล้วแตะเข้าไปตรงคำว่าเสร็จสิ้น จากนั้นรอการประมวลผลจากระบบได้เลย
What a beautiful day for a run. Let's go explore. What a beautiful day for a roll. Whee, this is so much fun. Let's go.
และนี่คือวิดีโอที่ระบบประมวลผลให้เราเสร็จแล้วค่ะ ถ้าหากอยากจะนำวิดีโอนี้ไปใช้งานให้แตะบันทึกตรงนี้ค่ะ และถ้าอยากเปลี่ยนวิดีโอนี้ให้พูดเป็นภาษาไทยด้วย ให้เพื่อนๆมองดูตรงคำว่าพิมพ์เพื่อปรับแต่งวิดีโอค่ะ และแตะเข้าไปตรงนี้ จากนั้นป้อนพร้อมป้อนคำสั่งที่เราเตรียมไว้ค่ะ ในส่วนของพร้อมหรือว่าคำสั่งตรงนี้ค่ะ เราสามารถเขียนขึ้นมาได้เอง หรือว่าเราค่ะจะคัดลอกจากเพื่อนๆที่นำมาแบ่งปันค่ะ หลังจากที่ป้อนพร้อมป้อนคำสั่งเสร็จแล้วแตะส่งตรงนี้ค่ะ และรอการประมวลผลจากระบบได้เลย และถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนยังไม่สามารถสร้างวิดีโอและพูดเป็นภาษาไทยได้ ให้เพื่อนๆค่ะ รอการอัปเดตหรือว่ารอการอนุมัติจากทางระบบก่อน และสำหรับเพื่อนๆท่านไหนค่ะ ก่อนหน้านี้เคยพูดภาษาไทยได้ แต่ว่าตอนนี้ไม่สามารถพูดภาษาไทยได้แล้ว ให้เพื่อนๆค่ะ รอการปลดล็อกจากทางระบบเช่นกัน
มะเขือเทศลูกเล็กแต่ประโยชน์ไม่เล็ก อุดมลูทีนบำรุงผิวหัวใจแข็งแรงกินเป็นประจำสุขภาพดีจากภายในค่ะ
และนี่คือวิดีโอค่ะที่ระบบสร้างให้เราเสร็จแล้ว จากนั้นแตะบันทึกตรงนี้ค่ะ เพื่อเก็บบันทึกลงเครื่องของเรา หลังจากที่บันทึกวิดีโอนี้ลงเครื่องของเราเสร็จแล้วกดออกจากหน้านี้ได้เลย จากนั้นให้แตะเข้าไปในแอป CapCut และแตะเข้าไปตรงคำว่าวิดีโอใหม่ และแตะเลือกวิดีโอที่เราเตรียมไว้ค่ะ เลือกได้แล้วแตะเข้าไปตรงคำว่าเพิ่ม จากนั้นมองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง ให้เลื่อนหาคำว่า อัตราส่วนภาพค่ะ แตะเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วแตะเลือกขนาด 9:16 เลือกได้แล้วให้ติ๊กถูก หลังจากที่เราค่ะปรับขนาดวิดีโอได้แล้ว เราจะสังเกตเห็นว่าวิดีโอของเราจะมีพื้นที่ว่างเหลือค่ะ ที่เป็นพื้นที่สีดำ ให้เพื่อนๆค่ะ มองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง แตะเข้าไปตรงคำว่าพื้นหลัง และแตะเข้าไปตรงคำว่าเบลอ จากนั้นแตะเลือกเพิ่มพื้นหลังได้เลยค่ะ เลือกได้แล้วให้ติ๊กถูก และเลื่อนปรับทุกวิดีโอของเราได้เลย หลังจากที่ปรับได้แล้วค่ะ จากนั้นเรามาเชื่อมรอยต่อระหว่างวิดีโอของเราค่ะ ให้เพื่อนๆกดลูกศรย้อนกลับ และแตะเข้าไปตรงรอยต่อระหว่างวิดีโอค่ะ และแตะเลือกการเชื่อมต่อได้เลย เลือกได้แล้วให้ติ๊กถูก หลังจากที่เชื่อมรอยต่อเสร็จแล้ว จากนั้นเพื่อนๆตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามใจชอบค่ะ เสร็จแล้วแตะเข้าไปตรงคำว่าส่งออกเพื่อบันทึกและนำไปใช้งานได้เลย
เพื่อนๆท่านไหนอยากทำคลิปสนุกๆผักผลไม้หรือว่าสิ่งของพูดได้ ลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดู ได้ผลยังไงติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ